ตำนานผีกองกอยอาฆาต สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทั้งหลาย มื้อนี้อยู่กับชาแนลผู้บ่าวไทญ้อชาแนล อยู่กับรายการเรื่องเล่าแดนอีสาน มื้อนี้ผมมีเรื่องเล่าแดนอีสานบ้านเฮามาเล่าสู่พี่น้องฟัง ก่อนไปฟังก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ช่องผู้บ่าวไทญ้อนำเด้อครับ และกะอย่าลืมปิดหน้าต่างกับประตูก่อนไปฟังเด้อครับ เดี๋ยวมันสิมีอิหยังเข้ามาเบิ่งนำ ไปฟังกันเลยครับ ฤดูร้อนผ่านไป เข้าสู่ฤดูฝน ชาวนาต่างพากันดีใจ ที่ฝนเริ่มตกลงมา เพราะเป็นสัญญาณว่าเริ่มเข้าสู่ฤดูกาลเฮ็ดนาแล้ว ชาวบ้านต่างตรวจเช็กและเตรียมอุปกรณ์ เพื่อความพร้อมในการเฮ็ดนาครั้งใหม่ หลายครัวเรือนก็ได้ย้ายสิ่งของไปนอนนา เพื่อสิได้สะดวกสบายในการเฮ็ดนา ครอบครัวของสม เป็นอีกหนึ่งครอบครัว ที่ได้ไปนอนอยู่ทุ่งนา เพื่อความสะดวกสบายในการเฮ็ดนาครั้งใหม่ ยามแลงมื้อหนึ่ง สมได้ไปใส่เบ็ดหาปลาอยู่แถบตีนห้วย บ่ไกลจากเถียงนาของตน สมได้ใส่เบ็ดของเขาไปเรื่อยๆ จนใส่แล้วก็ค่ำ ตะเว็นลับฟ้า เหลือเพียงความมืด และเสียงกบเขียดฮ้องระงม สมได้ฟ้าวกลับมาที่เถียงนาเพื่ออาบน้ำและกินข้าว แม่ของสมถามสมว่า
ลูก คืนนี้ลูกสิไปยามเบ็ดอยู่บ่
สมบอกว่า
บ่ไปดอกแม่ ท่าไปเบิ่งยามเช้าเทื่อเดียวโลดเนาะ
คุยกันแล้วแล้ว ทุกคนก็แยกย้ายกันเข้านอน ฮอดยามมื้อเช้า สมตื่นเช้ามา ฟ้าวออกไปยามเบ็ดที่ปักไว้ เพื่อไปฮอดเบ็ดหลังแรกก็เห็นแต่ซากปลาที่เหลือแต่หัวที่วางอยู่ข้างเบ็ดของเขา สมก็เลยฟ้าวไปยามเบ็ดเบิดทุกหลัง แต่ก็เจอสภาพบ่ต่างกัน มีซากปลาที่ถูกกินเหลือแต่หัวเหลือแต่ก้าง วางไว้ข้างคันเบ็ดของสม สมงงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่ก็บ่ได้เว้าอิหยัง สมก็เก็บเบ็ดและกลับไปเถียงของเขา และในแลงมื้อนั้น สมก็ไปใส่เบ็ดตามริมห้วยหม่องเก่า แต่มื้อนี้สมได้เอาหม้อแบตติดโตมานำ และเขาตัดสินใจอยู่เฝ้าเบ็ดของเขา เพื่อสิจอบเบิ่งขี้ขโมยที่มาลักปลาของเขา สมได้เฮ็ดห้างขึ้นเล็กๆ อยู่เทิงกกไม้ เพื่อสิใช้นั่งเบิ่งคนที่มาลักปลาของเขา แต่เวลาผ่านไปจนตี 3 สมเริ่มง่วง และหลับๆ ตื่นๆ อยู่ๆ ก็สะดุ้งขึ้นมา สมได้ยินเสียงคือโตอิหยังกำลังกระโดดมาหม่องที่เขาอยู่ แล้วส่งเสียงว่า ก้อย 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 มาเป็นระยะ และเสียงนั้นได้มาหยุดที่ใต้ห้างของสม สมได้เบิ่งที่ใต้ตะล่างห้างของสม สมถึงกับขนลุก เมื่อร่างที่สมเห็นนั้นมีหน้าตาสยอง ผมเผ้าลุกลัง ผอมแห้ง กำลังกัดกินปลาจากเบ็ดที่เขาใส่ไว้ มันกินเสร็จ มันก็ไปกินปลาอยู่เบ็ดหลังอื่น สมตกใจอย่างแรง ร่างอันผอมแห้งนั้น มันมีขาเดียว และมันได้เคลื่อนย้ายโดยการกระโดด และส่งเสียง ก้อย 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 มาเป็นระยะ สมนึกออก ผู้เฒ่าผู้แก่เคยเล่าให้ฟัง นั่นมันคือร่างของผีกองกอย พอมันกินปลาเสร็จ มันก็ได้กระโดดหนีไป พร้อมเสียง ก้อย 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 สมได้ลงจากหาบ แล้วได้เดินย่องตามผีกองกอยไปเรื่อยๆ จนฮอดถ้ำที่ผีกองกอยอาศัยอยู่ สมคิดได้ สมได้ยินผู้เฒ่าเว้าว่า ผีกองกอยเป็นผีที่มีสมบัติมากมาย สมเลยคิดอยากได้สมบัติของผีกองกอย ทันใดนั้น ปากถ้ำก็ถูกปิดลง สมเลยเดินทางกลับไปที่เถียงนาของตน แล้วคิดวิธีการสิไปลักสมบัติของผีกองกอย แล้วเผลอหลับไป ยามแลงของมื้อถัดไป สมก็ไปไสเบ็ดคือเก่า แต่มื้อนี้ สมได้ไปแอบอยู่หน้าถ้ำของกองกอย จนฮอด 4 ทุ่ม ปากถ้ำก็ได้เปิดขึ้น สมได้เห็นร่างอันผอมแห้ง หน้าตาขยะแขยง ของผีกองกอย จากนั้น ผีกองกอยกำลังสิออกไปหากิน แต่ทันใดนั้น ผีกองกอยก็ฮู้สึกว่ามีคนแอบเบิ่ง หันไปเบิ่งอยู่ที่หม่องสมแอบ ผีกองกอยสบตากับสม เฮ็ดให้สมได้เห็นหน้าอันขยะแขยงของผีกองกอย ก็เลยเฮ็ดให้สมสติแตก แล้วฟ้าวลุกขึ้นแล่นออกมาจากหม่องนั้น ทันใดนั้น ผีกองกอยก็ได้กระโดดตามสมไปแบบติดๆ ผีกองกอยกระโดดจับขาของสม เฮ็ดให้สมเสียหลักล้มลง ผีกองกอยจับสมหักแขนหักขา แล้วลากกลับเข้าไปในถ้ำ แล้วได้พูดว่า
กูสิมีผัวแล้ว กูสิมีผัวแล้ว กูสิมีผัวแล้ว
เมื่อไปฮอดถ้ำ ผีกองกอยก็ได้กลายร่างเป็นสาวสวย ผีกองกอยได้ใช้น้ำลายของมันทาไปที่แขนขาของสมที่ได้หักก่อนหน้านั้น เวลาผ่านไป แขนขาของสมกลับมาขยับได้ หายเป็นปกติ ภายในถ้ำนั้นปรากฏมีทองมากมาย เฮ็ดให้สมตาเบิกโพลง สมคิดจะนำทองไป แล้วหนีออกจากถ้ำให้ได้ กาลเวลาล่วงเลยผ่านไปหลายคืน ผีกองกอยได้ออกไปหาอาหารตามปกติ ได้บอกสมที่เป็นผัวของตน เดี๋ยวสิกลับมา ทันทีที่นางผีกองกอยออกจากถ้ำ สมได้เอาทอง เอาทรัพย์สมบัติของผีกองกอยใส่ย่าม แล้วไปยืนที่ปากถ้ำ แล้วก็ท่องมนต์ที่เคยได้ยินนางผีกองกอยท่อง ทันใดนั้น หินปากถ้ำก็ได้เปิดขึ้น สมฟ้าวแล่นไปที่เถียงนาของเจ้าของ สมก็ได้มาฮอดเถียงนาของตน แล้วสมก็เล่าเรื่องทั้งเบิดให้พ่อกับแม่ฟัง แล้วเอาทองที่ตนเองเอามาจากถ้ำผีกองกอยให้เบิ่ง แม่เลยเว้าขึ้นว่า
สมลูก แม่ได้ยินผู้เฒ่าเขาเว้าว่า คันไผไปเอาของของผีกองกอยมา มันสิมาเอาคืนเด้ลูก
สมได้บอกแม่ว่า
เซาๆ แม่ อย่าเว้า มันสิมาเอาจั่งใด มันมาเอาบ่ได้ดอก
ผีกองกอยได้กลับมาถ้ำของมัน มันเห็นว่าผัวของมันหายไป และมันเบิ่งทองของมัน ทองของมันก็หายไป มันก็เลยแค้น ได้ดมกลิ่นทองของมัน ตามกลิ่นทองของมันไปจนฮอดเถียงนาของสม มันกระโดดรอบๆ เถียงนา พร้อมมีเสียง
ก้อย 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 เอาของกูมา เอาของกูมา เอาของกูมาเดี๋ยวนี้
พ่อแม่ของสมได้บอกให้สมเอาทองคืนผีกองกอยไป แต่สมบ่ยอมเอาคืน ทันใดนั้น ผีกองกอยบ่รอช้า ได้กระโดดขึ้นไปเถียงนา แล้วหักแขนหักขาของสมและพ่อแม่ของสม แล้วได้จกเครื่องในออกมากินอีกต่างหาก สามคนนั้นได้ตายอย่างทรมาน และนี่ก็คือเรื่องเล่าทั้งหมดครับ การที่เฮาไปเอาของคนอื่น มันบ่ถูกต้องเด้อครับพี่น้อง เป็นจั่งใดแน่น้อครับพี่น้อง ฟังเรื่องเล่าจากผมแล้วเป็นจั่งใดแน่ครับ เรื่องเล่าทั้งเบิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สำหรับเรื่องเล่าทั้งเบิด ผมเอามาจากเว็บไซต์ สำหรับมื้อนี้ ผมก็ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปเพียงเท่านี้ คันผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยนำเด้อครับ พี่น้องอยากให้เอาเรื่องหยังมาเล่า ก็สามารถคอมเมนต์มาได้ คันอันนี้ก็ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม มื้อแลงขอให้พี่น้องนอนหลับฝันดี ขอกราบสวัสดีครับ